Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตาม Shopee ค่ะ การเพิ่มผู้ติดตาม Shopee นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าทำง่ายนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย เพราะว่าเราใช้แค่เพียงลิงก์ของ Shopee ค่ะในการเพิ่มผู้ติดตาม และวิธีนี้นะคะไม่ใช้รหัสผ่าน แถมยังถูกกฎ Shopee ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง Account จะโดนเด้งต้องห่วงเรื่อง Account จะโดนเด้งจะโดนแบนค่ะ เพราะว่าวิธีนี้นะคะปลอดภัยแน่นอน อุ้มทดลองมาแล้วนะคะ ในวันนี้จึงกล้ามาการันตี แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าใครที่พร้อมแล้วเนี่ยเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบ
เริ่มจากเข้าโปรแกรม ไลน์ นะคะ พิมพ์ at sign pump follow ค่ะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาใช้บริการ pump follow ของ Shopee ค่ะ ร้านนี้นะคะเขาก็มีให้เราเลือกสองแบบทุกคน แบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบบัญชีคนไทย แบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบบัญชีคนต่างชาติ แล้ววันนี้นะคะ อุ้มจะมาซื้อบริการแบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ และนี่ก็คือราคา Shopee นะคะ แบบบัญชีคนไทย เริ่มต้นที่ สิบ ฟอลค่ะ สูงสุดก็คือ สามร้อย ฟอล ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ สิบ ฟอลก่อนค่ะ เมื่อเราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้ค่ะ สองรูปภาพเนาะ รูปภาพแรกเนี่ยก็จะเป็น คิว อาร์ Code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนะคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดการเพิ่ม Follow นั่นเอง ในส่วนของภาพนี้นะคะ อุ้มอยากให้เพื่อนๆอ่านให้ดีนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของเพื่อนๆเองนะคะ โอนเงินเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินแบบนี้ด้วย เพื่อที่แอดมินนะคะ จะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยแอดมินเขาจะขอลิงก์ Shopee นะคะ ซึ่งเป็นร้านค้าของเรา วิธีทำก็คือให้เราไปเปิดโปรแกรม Shopee ขึ้นมาค่ะ กดเข้าไปตรงคำว่าร้านค้าของฉันนะคะ จากนั้นนะคะ กดคำว่าดูร้านค้าขวามือด้านบนค่ะ จากนั้นกดจุดสามจุดขวามือด้านบนค่ะ แล้วก็กดคำว่าแชร์ แล้วก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์แล้ว ให้เรานำลิงก์ที่ได้นะคะ ไปวางให้แอดมินแบบในแชทได้เลยค่ะ ก่อนปั๊ม follow นะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนนะ ของอุ้มเนี่ยผู้ติดตามเดิมอยู่ที่ แปดสิบสี่ คนค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปเปิดโปรแกรม Shopee ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ refresh หน้าจอนะคะ รอยอดขึ้นได้เลยค่ะ ยอดเริ่มก็คือ แปดสิบสี่ นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตาม Shopee ขยับขึ้นจริงๆด้วยค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ได้ยอดจริงไม่จกตา แนะนำให้มาลองใช้บริการกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม Shopee จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนผู้ติดตาม Shopee เนี่ยเพิ่มขึ้นจริงนะคะ ไม่จกตาเลย สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน แถมทุ่มจับเวลานะคะ หนึ่งนาที ยอดผู้ติดตามทยอยขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมในการเพิ่มผู้ติดตามให้กับเราค่ะ รวมไปถึงเขาเป็นร้านค้าอันดับหนึ่งที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter นะคะ เทรด Lazada Shopee คือมีครบจบที่เดียวเลยค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่สนใจก็สามารถทักไลน์ผ่านแอดมินได้เลยที่ ไลน์ at sign pump follow ค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ตามด้านล่างของจอนี้เลย เอาละค่ะ คนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ชื่นชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ